ฝากตัวรับใช้นายเป่าหัวผู้ขวางทางเดินนาย ส่งไปสู่ความตาย ชื่อเสียงของฉันเลื่องลือ
จอมขมังเวทประกอบไปด้วยคำว่า จอม ขมัง และเวท โดยที่คำว่าจอม หมายถึงผู้ที่มีความสามารถยอดเยี่ยมในกลุ่มเดียวกัน และคำว่าขมัง หมายถึงผู้ชำนาญในการใช้มนต์คาถา ส่วนเวทหมายถึงเวทมนต์ซึ่งให้ผลเป็นคุณและโทษแก่ผู้ต้องมนต์นั้น ดังนั้น จอมขมังเวทจึงหมายถึงผู้ที่มีความสามารถเป็นอย่างเยี่ยมในการใช้เวทมนต์ตามหลักไสยศาสตร์ และหนึ่งในจอมขมังเวทที่มีชื่อเสียงที่สุดในประเทศไทย นั่นก็คือขุนพันธลักษณ์ราชเดชตำรวจมือปราบจอมขมังเวทที่ได้เป็นที่กล่าวขานกันมาว่า เป็นมือปราบขุนโจรร้ายที่มีวิชาอาคมแก่กล้าจนสิ้นชื่อลง เรื่องราวในปีพ.ศ. 2493 ขุนพันธ์นายตำรวจมือปราบผู้ยึดมั่นในความถูกต้อง ถูกเรียกกลับมาปฏิบัติภารกิจล่าตัวสองเสือร้ายอาคมกล้า ผู้ท้าทายอำนาจรัฐ จนนำไปสู่การหวนเหยียบถิ่นเสืออีกครั้งของขุนพันธ์ท่ามกลางเหล่าเสือร้ายที่หมายเอาชีวิต โดยการจับตายสองเสือชื่อดังอย่างเสือมเหสวนและเสือดำ และในครั้งนี้อาจไม่เหมือนทุกครั้งที่ผ่านมา ขุนพันธ์จะสามารถบรรลุภารกิจท้าทายศรัทธา และเผชิญหน้าเหล่าเสือร้ายที่มีทั้งอาคม และความคงกระพันได้หรือไม่ หรือจะถึงเวลาแล้วที่ครั้งนี้จะเป็นจุดจบของตำนานจอมขมังเวทมือปราบหนังเหนียวขุนพันธ์
พวกกูเป็นโจรมาตลอดชีวิต จะให้กลับหลังคงไม่ได้
เสียใจด้วยนะครับท่านขุน ท่านบังคับให้ผมไม่มีทางเลือก
พวกมันเป็นผี ผมจะเป็นยมบาล
ความรู้สึกหลังดูอย่างไม่สปอย ประเด็นที่ 1 CG คอมพิวเตอร์กราฟิก ผมเชื่อว่าหลาย ๆ ท่านก็ตั้งใจไปดูหนังเรื่องนี้เพราะ CG เพราะในบรรดาหนังไทยทั้งหมดน้อยเรื่องมากที่จะใช้ CG เพราะด้วยความที่มันต้นทุนสูง บวกกับเทคโนโลยี CG ของประเทศเรายังไม่ได้พัฒนาถึงขั้นที่เรียกได้ว่าดี จึงทำให้หนังไทยไม่ค่อยใช้ CG กัน เพราะส่วนใหญ่ทำแล้วไม่รอด ในขณะที่ภาพยนตร์ขุนพันธ์ที่มีต้นทุนสูง และกล้าใช้ CG มาตั้งแต่ภาคแรก ก็ต้องขอยอมรับในความใจกล้า กล้าทำอะไรนอกกรอบหนังไทย แต่อย่างไรก็ตาม CG หนังก็ยังไม่ได้ออกมาดีมากพอเท่าไหร่นัก เพราะก็ยังมีหลาย ๆ ฉากที่ CG ลอยมาก ๆ แต่ผมก็ยังพอที่จะดูผ่านไปได้ โดยความที่ตัวหนังมีบทที่เข้มข้นอยู่แล้ว CG เลยเป็นแค่ส่วนประกอบของหนัง แต่ถ้าถามผมว่าดีไหม ผมคงต้องตอบว่ายังไม่ได้ดีเท่ากับระดับอเมริกาขนาดนั้น แต่ผมก็ยังถือว่ามันยังพอเป็น CG ที่คงมาตรฐานสำหรับ CG ของประเทศแถบเอเชีย ซึ่งก็จะสามารถทำได้ประมาณเท่าระดับนี้ และไม่ขายหน้าประเทศเพื่อนบ้านเอเชีย นอกเหนือจากนี้ตัวหนังก็เน้นฉากต่อสู้ที่ค่อนข้างใช้ CG เข้ามามีส่วนร่วมในการต่อสู้ จนทำให้ผมรู้สึกว่าเขาไปโฟกัสที่ CG มากเกินไปทำให้การออกแบบคิวบู๊ฉากต่อสู้มีคุณภาพแย่ลง เพราะปกติประเทศเรามีฉากต่อสู้ที่ดีงามของวงการไทยอยู่แล้ว ถือว่าน่าเสียดายจริงๆ
มึงเหนียวนักใช่ไหมคุณ
ประเด็นที่ 2 ตัวนักแสดงและการแสดง ผมถือว่าเป็นอีกสิ่งหนึ่งที่ดีงามมากๆ เพราะได้นักแสดงมากความฝีมืออย่างอนันดามาแสดงเป็นขุนพันธ์อีกเช่นเคย เพราะนี่คือความแตกต่างเนื้อแท้ระหว่างนักแสดงกับดารา โดยภาคนี้ยังได้สุภาพบุรุษเชิ้ตขาวมาริโอเมาเลอร์นักแสดงมากความสามารถ และโตโน่แงนแงนเอ้ยโตโดพาคิน One Man and the River จอมโจรเชิ้ตดำมาสมทบบทซึ่งผมยอมรับเลยว่าทั้งคู่ก็มีความสามารถในระดับหนึ่ง ที่สามารถถ่ายทอดให้บุคลิกบทบาทของแต่ละตัวละครได้ออกมาอย่างมีเสน่ห์จริงๆ
กูเป็นโจรมาตลอดชีวิต จะให้กลับหลังคงไม่ได้
อย่างไรก็ตามสำหรับผม ผมก็ยังคงคิดว่าเบอร์นักแสดงของตัวร้ายในภาคที่ 1 และภาคที่ 2 ที่ได้คุณน้อยวงภูกับผู้พันเบิร์ดมาแสดง มีความเก๋าเกมในด้านการแสดงมากกว่า จึงทำให้ระดับตัวร้ายในขุนพันธ์ภาคที่ 3 ดูไม่น่าตื่นเต้นเท่า 2 ภาคแรก ประเด็นที่ 3 เนื้อเรื่อง เรียกได้ว่าเป็นปัญหาค่อนข้างใหญ่ เพราะในขุนพันธ์ภาคที่ 3 นี้ หนังมีความยาวถึง 2 ชั่วโมง 36 นาที เปรียบเทียบกับภาคที่ 1 ที่มีความยาวเพียงแค่ 1 ชั่วโมง 49 นาที และภาคที่ 2 2 ชั่วโมง 5 นาที นั่นจึงทำให้ตัวหนังมีความยาวมากเกินไป ทั้งที่สามารถตัดออกไปได้หลากหลายประเด็น เพราะในภาคที่ 3 นี้หนังใส่ประเด็นมากมายมาเยอะมากจนมากเกินไปทำให้หนังต้องเริ่มเล่าเรื่องอย่างรวดเร็ว นั่นจึงนำไปสู่อีกปัญหาก็คือตัวเนื้อเรื่องเล่าเรื่องจนเร็วเกินไปทำให้ฉากสำคัญในเรื่องมีระยะเวลาสั้นลงมากๆ ซึ่งตอนผมดูทำให้ผมยังไม่ได้รู้สึกอินกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในภาพยนตร์ แต่หนังได้ตัดออกจากฉากนี้ไปแล้วสำหรับผม ผมคิดว่าถ้าตัวหนังเล่าเรื่องให้ช้าลง ตัดประเด็นบางประเด็นออกไปบางตัวละครออกไป จะทำให้ผู้ชมมีความรู้สึกร่วมกับตัวเนื้อเรื่องได้มากกว่านี้ อีกอย่างคือตัวหนังค่อนข้างมีความน่ากลัว และเลือดสาดมากๆในหลายๆฉาก จนคิดว่าถ้าตัวหนังหันไปทำหนังผีก็อาจจะรุ่งได้เหมือนกัน อย่างไรก็ตาม ตัวเนื้อเรื่องมีความเป็นหนังฮีโร่ที่สูงมากๆ มีเนื้อเรื่องที่คล้ายกับหนังฮีโร่มาเวล จนทำให้บางฉากในภาพยนตร์ขุนพันธ์มีความเป็นหนังเรื่องเอเวนเจอร์รวมเหล่าฮีโร่เผด็จศึกมากๆ
Avengers! Assemble.
สรุปผมถือว่าเป็นภาพยนตร์ไทยอีกเรื่องที่น่าภาคภูมิใจกับอีกก้าวหนึ่งของวงการหนังไทยถึงแม้ CG อาจจะยังไม่ได้ดีมากนักแต่เปลี่ยนไปด้วยการแสดงที่ยอดเยี่ยมพร้อมกับการออกแบบตัวละครได้อย่างมีเสน่ห์แต่ตัวหนังก็มีความยาวมากจนเกินไปและเต็มไปด้วยหลากหลายประเด็นหลากหลายตัวละครจนทำให้เวลาดูแล้วหนังมีการเล่าเรื่องที่เร็วมากทำให้เรายังไม่ได้มีอารมณ์ร่วมกับเหตุการณ์ที่กำลังจะเกิดขึ้นและจบไปแล้วพร้อมกับเป็นหนังที่มีความเป็นฮีโร่ไทยที่สูงมากๆอีกเรื่องหนึ่งที่ทำได้อย่างเลือดสาดน่ากลัวในระดับหนึ่งดังนั้นสำหรับภาพยนตร์เรื่องขุนพันธ์ 3ผมขอให้ที่5 เต็ม 10ครับ อย่างไรก็ตามนี่ก็เป็นเพียงแค่ความคิดเห็นของผมที่มีต่อภาพยนตร์เรื่องนี้คนอื่นๆดูและอาจจะชอบหรือไม่ชอบแตกต่างกันออกไปได้เพราะแต่ละคนก็มีความคิดเห็นรสนิยมเป็นของตัวเองย่อมไม่เหมือนกันและกันหากคุณคิดเห็นอย่างไรก็สามารถแลกเปลี่ยนกันได้ในคอมเมนต์นะครับและทั้งหมดนี้ก็คือขุนพันธ์ 3หนังไตรภาคฮีโร่แห่งประเทศไทย